สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่กลับมาฮอดล้องชานแล้วเนาะทุกคน หลังจากที่ห่างหายจากโลกโซเชียลไปสามมื้อเนาะสามมื้อเต็มๆ แล้วก็หลังจากที่น้องลี่บ่ได้ลงคลิป สาเหตุที่บ่ได้ลงคลิปหั้นก็คือน้องลี่ไปเดินทางไปเมืองลับแลเนาะทุกคน ไปเมืองลับแลหากะมาแล้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะแล้วน้องลี่มาแล้วน้องลี่ก็ฮีบลงเลยเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเลยเนาะทุกคน น้องลี่จะมาเล่าประวัติความเป็นมาจากอ่า เล่าประวัติความเป็นมาของเมืองลับแลเนาะ จากที่น้องลี่ไปไปศึกษาร่ำเรียนมาสามมื้อนี้เนาะว่าน้องลี่จะแล้วน้องลี่จะนำเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ ใจแท้น้องลี่ก็อยากเล่าอยู่เมืองลับแลพู้นแหละเนาะทุกคนแต่พื้นที่บ่พอเนาะ พื้นที่น้องลี่เก็บไว้ถ่ายอ่าบรรยากาศเคมบรรยากาศอยู่อ่าเมืองลับแลบ้านอยู่เมืองลับแลแล้วก็ตอนน้องลี่ออกจากถ้ำมาเนาะ ก็คลิปก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะเพราะว่าน้องลี่บ่มีพื้นที่ถ่ายเนาะทุกคน คือมื้อนี้น้องลี่จะมาเล่าเรื่องเนาะเล่าประวัติความเป็นมาของเมืองลับแลเนาะ แล้วก็แนะนำท่านผู้ชมผู้ที่จะไปเที่ยวไปเที่ยวอ่าเมืองลับแลเนาะ ไปเที่ยวชมบ่ซี้เนาะ น้องลี่จะมาแนะนำพร้อมคลิปนี้เลยเนาะ แล้วก็พร้อมฟังอ่าประวัติความเป็นมาของเพิ่นเลยเนาะ คือบ้านเมืองบ้านอ่าลับแลมีอยู่สามชื่อเนาะทุกคน บ้านชื่อที่หนึ่งก็คือเมืองลับแล ชื่อที่สองก็คือเมืองเอ่อบ้านนากระตึบเนาะ ชื่อที่สามก็คือบ้านอ่าเมืองอรัญญาเนาะ มีอยู่สามชื่อด้วยกันเนาะทุกคน บ้านเมืองเมื่ออ่าบ้านนากระตึบก็คือได้ชื่อมาจากมีกระตึบหลายแล้วก็มีสิมเนาะทุกคน ชื่อที่สองก็คืออ่าเมืองลับแลเนาะ เมืองลับแลก็ได้ชื่อมาจากอ่าเป็นแบบของประเทศไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ แล้วก็แบบอ่าคนภายนอกเอิ้นเนื่องจากว่าอ่าบ้านดังกล่าวมีอยู่อ่าอยู่ลึกลับเนาะทุกคน ชื่อที่สามเมืองอรัญญาก็คือได้มาจากอ่าสมัยแต่กี้เนาะเพิ่นอ่าหัวหน้าเพิ่นแบบคนอ่าคนแบบหัวหน้าอยู่บ้านดังกล่าวแหละเนาะทุกคน อยู่เมืองลับแลหั้นเป็นชื่อว่าอรัญญาเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองอรัญญา คือเมืองอรัญญานี่ก็แบบไทบ้านเพิ่นก็ยังถือว่าเป็นเมืองอรัญญาอยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้ใส่ชื่อว่าเป็นเมืองลับแลเนาะ เพราะว่าไปถามชาวบ้านเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเป็นเมืองอรัญญาเนาะ เมืองลับแลก็คือแบบคนภายนอกเอิ้นซี้เนาะ เพิ่นก็บอกน้องลี่ว่าแนวนี้เนาะ ส่วนอ่า <coughs> บ้านน้องลี่จะขอเอิ้นบ้านนี้ว่าเอิ้นเมืองลับแลเนาะทุกคน เพราะว่าน้องลี่ลึงปากมาก็คือเมืองลับแลเนาะ ก็คือเมืองลับแลนี้ตั้งอยู่บ้านนากระตึบเมืองหินบูนแขวงคำม่วนเนาะทุกคน ซึ่งอ่า อ่าบ้านดังกล่าวนี้เป็นบ้านน้อยๆแห่งหนึ่งเนาะที่ตั้งอยู่ใจกลางของภูเขาเนาะทุกคนคือจะมีอ่าบ้านเออคืออ่าเมืองลับแลนี้จะมีภูอเป็นผาอ้อมจั่งซี้แล้วบ้านก็อยู่ใจกลางจั่งซี้เนาะทุกคน คือเมืองลับแลนี้เป็นชื่อบ้านเนาะทุกคนบ่แม่นชื่อเมืองเด้อเป็นชื่อบ้านเนาะน้องลี่ต้องขอบอกบ่อนนี้ก่อนย้านทุกคนเข้าใจผิดเนาะเป็นบ้านน้อยๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่อ่าภูอ่าใจกลางของผาอยู่กลางป่าเนาะทุกคน ซึ่งทางเข้าทางเดียวก็คือมีทางเข้าอยู่ทางเดียวแล้วก็ทางออกอยู่ทางเดียวก็คือถ้ำเหิบเนาะทุกคนถ้ำเหิบเป็นถ้ำทางเข้าแล้วก็ทางทางเข้าแล้วก็ทางทางออกของเมืองลับแลเนาะทุกคน ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางจากนอกจากนอกไปหาก่อนที่จะไปหาในสอดปากถ้ำไปฮอดบ้านลับแลก็คือใช้เวลาในการเดินทางสามชั่วโมงเนาะทุกคนอ่าลอดถ้ำแท้ๆแม่นอ่าชั่วโมงหนึ่งสำหรับคนย่างธรรมดาสองชั่วโมงสำหรับคนย่างช้าๆหรือว่าผู้เฒ่าสี่สิบนาทีสำหรับคนย่างอ่าลึงสถานที่บ่ซี้เนาะแล้วก็ส่วนน้องลี่ไปนี่ก็แม่นอ่าใช้เวลาในการเดินทางชั่วโมงปลายเนาะเพราะว่ามีหลายคนแล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งหั้นก็คือใช้อ่าลอดถ้ำแท้ๆหั้นมีแต่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหรือว่าสองชั่วโมงสำหรับคนย่างช้าเนาะและอีกสามชั่วโมงนี้ก็คือใช้เวลาในการเดินทางไปหาบ้านอ่าไปหาเมืองลับแลแท้ๆเนาะเพราะว่าอั่นก่อนอ่าก่อนเราจะไปฮอดเมืองลับแลหรือว่าบ้านบ้านของประชาชนที่ประชาชนอาศัยอยู่หั้นเนาะทุกคนก็คือเราต้องได้ผ่านวัดเนาะพัดวัดดังกล่าวมีชื่อว่าอ่าวัดคีรีวงกตเนาะทุกคน เป็นวัดที่ก่อนอื่นที่จะเราก่อนอื่นที่เราจะไปฮอดบ้านพู้นเราก็ต้องได้ผ่านทางอันผ่านอันวัดหั้นไปก่อนเนาะเพราะว่ามีทางออกทางเดียวก็คือ สมมุติทางออกอยู่นี่เนาะถ้ำอยู่นี่วัดก็คืออยู่นี่แล้วก็บ้านอยู่นี่เลยเนาะทุกคนแล้วก็มีทางออกทางเดียวก็คือย่างผ่านวัดมานี้เนาะคือประชาชนอยู่พู้นก็แบบอ่าบ่เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติเลยเนาะทุกคนคือแบบคนเราอยู่ภายนอกนี่แหละเนาะตามที่น้องลี่สังเกตมาแล้วก็บ้านอ่าเมืองลับแลนี้จะบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาหรือน้ำสร้างแล้วก็บ่มีโรงเรียนเนาะทุกคน คือเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยากศึกษาร่ำเรียนก็คืออ่าแต่กี้หั้นมีครูบาเพิ่นไปสอนเนาะครูบาไปครูบาใจบุญเพิ่นไปสอนอยู่บ้านหั้นแล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นบ่ได้ไปสอนแล้วเนาะแล้วอ่าไทบ้านก็คือได้ข้ามถ้ำมามาเรียนอยู่บ้านอัน ที่มีไฟฟ้าพี้แหละเนาะคือไกลแรงเนาะทุกคน แล้วก็เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้อ่า เด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านดังกล่าวหั้นบ่อยากมาเรียนเนาะทุกคน คือเด็กน้อยส่วนหลายจะจบเพียงป ห้าเนาะ จบป ห้าแล้วก็ออกโรงเรียนเนาะเพราะว่า เพราะว่าอ่าใช้เวลาในการเดินทางไปจากบ้านไปหาโรงเรียนนั้นก็คือไกลแรงเนาะ แล้วก็ประชาชนส่วนหลายที่อ่าอยู่เมืองลับแลหั้นก็คืออพยพยกย้ายมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เพราะว่าอ่า ตามที่น้องลี่สังเกตเบิ่งปัจจุบันนี้แบบเสียงปากเสียงเว้าเขาเจ้าก็แบบยังคือคนนครหลวงเวียงจันทน์อยู่เนาะทุกคน เพราะว่าต้นกำเนิดก็คือแบบคนนครหลวงเวียงจันทน์อพยพ ยกย้ายไปอยู่ หั้นเนาะแล้วก็ คนที่พาไปนั่นก็คือเจ้าอนุวงศ์เนาะทุกคนเพราะว่าไปหลบลี้ภัยตั้งแต่สมัยสงครามพู้นแหละเนาะทุกคนแล้วก็เลยเป็นเหตุให้เกิดมีเมืองลับแลอยู่หั้นเนาะ แล้วก็ คือ อ่า อยู่อัน เมืองลับแลนี่จะคือมีวัด อันมีวัดแห่งหนึ่งเนาะก็นั่นก็คือวัดคีรีวงกตเนาะแล้วก็วัดนี้จะเป็น อ่าเป็นวัดที่เพิ่นใช้ปฏิบัติธรรมเนาะปฏิบัติธรรมของอ่าญาติโยมที่อยู่เมืองลับแลเนาะทุกๆสิบห้าค่ำหรือว่าวันศีลใหญ่ศีลดับซี้เนาะทุกๆคนจะทุกๆคนที่อยู่เมืองลับแลหั้นเพิ่นจะอ่านุ่งขาวห่มขาวไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติธรรมเนาะเพราะว่าคนอยู่เมืองหั้นเพิ่นถือศีลแรงเนาะทุกคน ทุกๆคนที่ไปหั้นก็ต้องได้นุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็ทุกๆอันสิบห้าค่ำซี้เนาะทุกๆสิบห้าค่ำบ่สิจะมีแบบสาวบังบดเนาะทุกคนสาวบังบดนั่นก็คือคนที่เราคนธรรมดานี่จะบ่สามารถเบิ่งเห็นเพิ่นได้เนาะแบบ อ่า สมมุติอ่าคน คนน่ะบังบดหั้นที่อ่ามีศีลกล้าแรงซี้เนาะเพิ่นจะอ่าสามารถปรากฏตัวให้แบบคนธรรมดาคือเรานี่เห็นเพิ่นได้เนาะ เพราะว่าอ่า คนบางบทหั้นเพิ่นจะปรากฏตัวให้เราเห็นทุกๆบ่แม่นทุกๆเนาะแบบบางศีลเนาะบางศีลใหญ่ศีลจั่งซี้เนาะศีลใหญ่ศีลลับซี้เพิ่นจะออกปรากฏตัวมาใส่บาตรเฮ็ดบุญนำเราเนาะทุกคนนี่ก็เป็นอ่า แบบ ชาวบ้านเพิ่นเล่ามาเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ามาแล้วก็แบบอ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นเจ้าถิ่นเจ้าฐานแบบคนดั้งคนเดิมแท้ๆหั้นเนาะทุกคนแม่นจะบ่สามารถอพยพยกย้ายไปอาศัยไปดำรงชีวิตหากินอยู่บ่อนอื่นได้เลยเนาะนอกจากอ่าอยู่เมืองลับแล คือแบบอ่าผู้ที่จะแบบผู้เฒ่าหั้นเนาะเพิ่นถ้าแบบเพิ่นมีความคิด หรือว่าจะยกย้ายไปอยู่คือสมมุติเพิ่นจะยกย้ายไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ซี้เนาะแบบเป็นผู้เฒ่าหั้นเนาะจะแบบเพิ่นจะเสียชีวิตทันทีเนาะทุกคน คือฮีตคองประเพณีเพิ่นก็คือแบบผู้เฒ่าผู้โอ้พี่ผู้แบบอ่าเป็นเจ้ากกเจ้าเหล่าแท้แม่นจะบ่สามารถยกย้ายออกไปได้ เพราะว่าถ้าแบบเพิ่นออกไปแล้วเนาะจะบ่มีคนแบบสืบต่อแทนแนวฮีตของประเพณีของเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นก็เลยแบบผู้เฒ่าแม่นจะบ่สามารถยกย้ายออกไปได้เนาะสำหรับผู้หนุ่มผู้หนุ่มบ่นี่สิจะอ่าสามารถยกย้ายอพยพแต่งงานไปสร้างครอบครัวอยู่บ่อนอื่นได้เนาะแล้วก็อ่าแบบอ่าผู้เฒ่าผู้แก่หั้นเพิ่นจะต้องได้หมดบุญอยู่เมืองลับแลเท่านั้นเนาะทุกคน ตามที่ชาวบ้านเพิ่นบอกมาเนาะแล้วก็อ่าอยู่บ้านหั้นเพิ่นยังใช้ครกตำข้าวอยู่เนาะยังบ่มีโรงสีเนาะยังใช้ครกตำข้าวอยู่แล้วก็อ่าแบบอยู่อันเมืองลับแลหั้นยังจะมีอ่าหนองแห่งหนึ่งเนาะทุกคนที่ติดอยู่กับวัดเนาะแล้วก็เพิ่นจะใช้หนองดังกล่าวหั้นเป็นแหล่งอ่ากินอยู่กินน้ำอาบน้ำจั่งซี้เนาะเพราะว่าอ่าหนองดังกล่าวหั้นมีความใสแรงเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องลี่สิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะใสแล้วก็บ่แห้งเนาะตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาก็คือบ่เคยแห้งเลย แล้วเพิ่นก็เลยชาวบ้านก็เลยถือว่าเป็นหนองของนางผมหอมเนาะแล้วเพิ่นก็เลยอ่าเอารูปปั้นของนางผมหอมหั้นไปตั้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้อ่าคนที่ไปท่องเที่ยวไปอันนั้นรู้เนาะแล้วก็หนองดังกล่าวหั้นจะมีปลาหลายเนาะทุกคน มีปลาหลายแรงเนาะแล้วก็แบบเพิ่นจะบ่อ่าชาวบ้านนั้นจะบ่จับมากินเนาะเพราะว่าชาวบ้านนั้นเชื่อว่าเป็นหนองของนางผมหอม แล้วก็ชาวบ้านก็จะหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะโดยทุกๆอย่างจะอาศัยธรรมชาติหมดเลยเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่นแบบเพิ่นบ่ได้กินสารเคมีหลายคือเราเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่น้องลี่มักที่สุดเลย นั่นก็คือเด็กน้อยหรือว่าคนที่อยู่เมืองลับแลนั่นเนาะทุกคน คือแบบเพิ่นจะเป็นแบบบ่ขี้โอ่งขี้คุยเนาะทุกคนแล้วก็เด็กน้อยที่อยู่บ้านหั้นแบบคือรู้ความแรงเนาะทุกคน คือสมมุติคนภายนอกที่เพิ่นไปท่องเที่ยวเนาะแล้วแบบเอาเครื่องของให้บ่เด็กน้อยจะนบก่อนเนาะแล้วจึงรับเอาเครื่องหั้นคือตัวนี้น้องลี่มักแรงเนาะทุกคน แบบคือพ่อแม่เพิ่นสอนมาดีแรงเนาะทุกๆคนสิขี้ดื้อส่ำใดก็อย่าเนาะคือเพิ่นอ่า ก่อนที่จะรับเครื่องหั้นก็คือรับ อ่า เพิ่นต้องได้นบก่อนเนาะ คือบ่อนนี้น้องลี่มักแรงเนาะ ซึ่งแตกต่างจากโลกภายนอกของเราหลายเนาะ แล้วก็ อ่า อยู่วัด อ่า คีรีวงกตหั้นก็คือจะมีสิมเก่าแห่งหนึ่งเนาะทุกคน มีสิมเก่าแห่ ตัวนั้นแม่นอันถูกสร้างขึ้น อ่า พร้อมกับวัดทะ อ่า พร้อมกับธาตุพนมเนาะทุกคน แล้วก็ปัจจุบันนี้แม่น อ่า คือสิมหั้นก็เก่าแรงแล้วเนาะ เพราะเนื่องจากว่า อ่า คือสมัยนั้นหั้นแบบมีคนหวังบ่ดีเนาะ ไปทุบเอาเพื่อหวังจะเอาเงินเอาคำอยู่สิมดังกล่าวหั้นเนาะทุกคน แล้วบัดนี้เพิ่นขุดได้สามมื้อเนาะ แต่ว่าขุดเอาบ่ได้เนาะ เงินคำอยู่ในนั้นหั้นยังบ่ได้เทื่อ แล้วแบบ อ่า เพิ่นเห็นภาพลวงตาเป็นแบบน้ำมาท่วมเนาะ น้ำท่วมเพิ่นหั้น แล้วเพิ่นหั้นก็ลอยน้ำอยู่เนาะ ที่จริงมันบ่ได้มีน้ำเนาะ แบบคนนั้นชาวเมืองลับแลหั้นมาเห็นแบบลาวหั้นลอยบกอยู่เนาะ แล้วก็ ลาวหั้นละแม่นเห็นเป็นภาพลวงตาว่าอัน ลอย ลอยน้ำ น้ำสิท่วมลาวอยู่เนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นปกคลุมสิมตัวนั้นอยู่เนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้สิมหั้นก็ยังแบบคงแบบอันถูกทับถูกม้างอยู่เนาะ แต่ก็เพิ่นบ่ได้ซ่อมได้แปลงนี่เนาะ เพิ่นก็เป็น อ่า ปะให้บูชาเคารพบูชามาถึงปัจจุบันนี้เลยเนาะทุกคน แล้วก็ วัดดังกล่าวนี้ได้ถูกสร้างขึ้น บ้านดังกล่าวแล้วก็วัดดังกล่าวนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อหกร้อยปีที่แล้วเนาะทุกคน มีประวัติความเป็นมาถึงหกร้อยปีแล้วเนาะทุกคน ก็คือแบบชาวบ้านก็ยังคง อ่า สืบต่อวัฒนธรรมฮีตคองอันดีงามที่เพิ่นสืบต่อทอดกันมาตั้งแต่ อ่า สมัยนั้นพู้นแหละเนาะทุกคน คือประชาชนที่อาศัยอยู่เมืองลับแลหั้นส่วนหลายก็เป็นคนลาวเนาะทุกคน แล้วก็ อ่า ฮีตคองประเพณีเพิ่นก็ น้องลี่ก็แบบ เชื่อถือเพิ่นเนาะ ตามที่น้องลี่ไป อ่า เมืองลับแลมานี่ก็คือ ขาดการติดต่อจากโลกภายนอกสามมื้อเต็มๆเนาะทุกคน คือถ้าไผจะไปเมืองลับแลหั้นก็คือต้องขาดการติดต่อจากโลกภายนอกเนาะทุกคน แล้วก็น้องลี่จะมาขอแนะนำ อ่า สำหรับคนที่จะไปเมืองลับแลเนาะ ก็คือหนึ่งต้องมีไฟฉาย ไฟฉายต้องแจ้งเนาะ แล้วก็ถ้าไผอยากถ่ายรูปบรรยากาศในถ้ำหั้นก็คือเอาไฟฉายแจ้งๆไปเลยเนาะ คือน้องลี่เอาไปหั้นแม่นไฟฉายพอแต่เห็นทางแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปมา มาฝากทุกคนเนาะ อันที่สองก็คือเสบียงอาหารเราต้องเตรียมไปให้พร้อมเนาะ เพราะว่าในการเดินทางหั้นเราต้องหิวต้องอยาก อ่า ต้องการอาหารอยู่แล้วเนาะทุกคน สามก็คือสภาพจิตใจเนาะ คือจิตใจก็คือในถ้ำหั้นแม่นมีความมืดแรงเนาะทุกคนสำหรับคนที่ย้านความมืดนี้บ่ขอแนะนำให้ไปเนาะแล้วก็สุขภาพจิตใจต้องเข้มแข็งเนาะทุกคน อ่าสุขภาพก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางก่อนจะไปฮอดบ้านนั่นก็คือหลายชั่วโมงเติบเนาะแล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากไปบริจาคบ่ไปบริอ่าไปบริจาคให้ชาวบ้านหั้นก็คือสามารถเอาไปได้เลยเนาะเพราะว่าจะมีแบบชาวบ้านเพิ่นมารับจ้างอ่ารับจ้างอันแบกเครื่องเนาะแบกเครื่องไปส่งจนฮอดจุดหมายที่เราจะพักพู้นแหละเนาะทุกคนแล้วก็อ่าจะมีสำหรับอันคนที่จะไปด้วยตนเองเห็นคลิปแล้วจะไปเที่ยวด้วยตัวเองนี้น้องลี่บ่ขอแนะนำเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่ถ้ำหั้นเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์หลายเนาะแล้วก็จะเกิดให้เหตุการณ์หลงทางบ่จั่งซี้เนาะเราจะต้องมีไกด์นำเนาะทุกคนหรือว่าคนที่ลึงท้องถิ่นเนาะจึงจะสามารถนำเราเข้าไปสู่เมืองลับแลได้เนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนประวัติความเป็นมาตามที่น้องลี่ศึกษามาสามมื้อเนาะที่น้องลี่ไปอยู่เมืองลับแลหั้นสามมื้อแล้วน้องลี่ก็นำเอาความความอ่าที่น้องลี่ความรู้ที่น้องลี่ถามมาฝากทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไผมีหยังถามเกี่ยวกับเมืองลับแลก็สามารถถามน้องลี่ลงมาได้เลยเนาะน้องลี่ก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าน้องลี่เว้าอีหยังผิดไปข้อมูลบ่ถูกบ่น้องลี่ก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็ศึกษาเท่าที่ศึกษามาได้เนาะแล้วก็เลยนำมาเล่าสู่ทุกคนฟัง ถ้าไผมีหยังถามก็ถามมาเลยเนาะคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอตัวลาก่อนเนาะทุกคน ถ้าไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคน บ๊ายบาย